ชืบอ่า นั่งคาซีทเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องฟอง ไปน้ำตกกับน้องเนาะอืมเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน วันนี้เราวันหยุดเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ไอฟี่เคยเที่ยวน้ำตกยัง ยังเหรอ อืม อองฟองเคยเที่ยวน้ำตกไหมคะ เคยแล้วค่ะ วันนี้เราจะไปน้ำตกคลองไพบูลย์กันค่ะป่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่น้ำตกแล้ว ดูสมาชิกข้างหลังกันหน่อย เป็นไงมั่ง
ฮัลโหลหน่อย
น้องมองไม่เห็นนะ น้องนั่งอยู่ นั่งหันหลังอยู่ วันนี้มีอาปิงมาด้วยเนี่ยอาปิงมาด้วย ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่น้ำตกเลย จะให้ดูว่านี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมาก ภูเขานี่เห็นชัดเจนเลย อากาศดีสุดๆ ตอนนี้เราก็เข้ามาทางเข้าแล้วครับ วัดอะไรเนี่ย <laughs> อันนี้คือวัดอะไรเอ่ย ไม่มีชื่อวัดบอก ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว น้ำตกคลองไพบูลย์ ฟ้าใสแจ๋วเลย
ทางลงก่อน
มาค่ะ กระเตงกระเตงกันลำบากแล้วเกิน
สมบัติสมบัติ หนึ่งสองสาม
ไปแล้ว เจ้ลงไปรอแล้ว
แดดร้อน
เดี๋ยวปิดให้ ไปเลย
ไหนคุณย่าอยู่ตรงไหนกันนะ
ไม่ได้มาเกือบหกเจ็ดปีครับ น้ำตกที่นี่ ไปค่ะเด็กๆ
ไหนอะก็อยู่ตรงไหนกัน
ไม่รู้สิ อ่า เราต้องเดินไปขึ้นน้ำตกครับ แปดสิบเมตร ตอนนี้เด็กๆกำลังเข้าป่ากันแล้ว
ว่าพูดถึงมันมีต่าง
มาเลยค่ะ ไอฟี่ตื่นเต้นมาก เอาฟองตื่นเต้นเปล่า ฮะ ตื่นเต้นเหรอ นี่ ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแล้ว ใกล้นิดเดียวเองเนาะ โอ้โห แก้ผ้ากันหมดเลยดูสิ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน นี่ มีเต็นท์ด้วย โอ้โน่นดูเหล่ากูโน่น ดูคุณปู่ สนุกสนานกันใหญ่เลย อ้าวแว่นตกน้ำเหรอ เอ้ย ไปไหนอะ เดี๋ยวไปหาให้ นี่ครับ ตอนนี้
ไม่ไม่ค่อยเจอ
กางเต็นท์สวัสดีครับ ยังไม่ได้สวัสดีกันเลย
สวัสดีครับ
อ้าว เจอคนแปลกหน้า นี่สนุกสนานกันใหญ่ โอ้ตอนนี้ปลาเต็มเลย นี่ครับ ปลาพวงเพียบเลย
ต้องลงไปในน้ำอีก
อืม พร้อมยัง ลุย โอ้โห สวยมากครับวันนี้น้ำใสมากเลย
พี่หนุนป้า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 
ไหน
ป่าด้วยนะ
นั่งเล่นน้ำตกครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย โอ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเนี่ย
้
เออไม่เป็นไร
ยังกลัวๆอยู่ยังกลัวๆอยู่
ยังกลัวยังกลัวนะยัง
เดี๋ยวเราอาเจ้มาด้วยเดี๋ยวเราอาเจ้มาด้วย จะเดินไปที่น้ำตกแล้วนะครับโอ้โห โน่นสมาชิกอยู่ตรงนู้นกันหมดแล้ว bye bye หน่อย bye bye หน่อย
กล้องลนหายถ่ายออกไปนู่นบ้างไหน
ดูหนูปลาตัวใหญ่ๆงั้นเลยเนี่ย
ถ่ายจากทางนี้ไปนู่นบ้าง
เออเดี๋ยวถ่ายไปมาแล้วป๊าป๊ามาแล้วโอ้โหน้ำแรงมากโอ้ยเอาฟองป๊าป๊าไปไม่รอด ป๊าป๊าจะไปไม่รอดแล้วอ๋อ
พี่อยากลงแล้ว
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าหันไปทางนู้นก่อน โน่น
โอ้ยพี่อยากลงแล้วล่ะ โอ้โห
โอ้ดูทำหน้าดิโอ้โอ้โอ้ใหญ่เลย
โอ้อยากลงแล้ว
ได้ได้ ได้ครับ อ่าเดี๋ยวป้าพาลงน้ำเนาะตรงนี้วิวสวยไป นู่นเอาฝัดก็ดำน้ำดูเอาฝัดดำน้ำก่อนนู่น
อะไรถ่ายรูปให้
นู่นใครอยู่ข้างหลัง อืมโอ้ กอดดีๆเอากอดดีๆ โอ้ ไปแล้ว น้ำลึกแล้วน้ำลึกแล้วไป เราจะเดินข้ามแม่น้ำกันแล้ว
อันนี้น้ำลึกหรือน้ำเตี้ยง
โอ้ย น้ำเตี้ยงอะไรเราน้ำตื้น
ไอพี่เขา
อ่ะไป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 
อยากไปตรงน้ำกับป้ากับป้า
โอ้ดูปลาเต็มเลย โอ้ย โน่น อ่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยอ่างจากุชี่ธรรมชาติ น้ำแรงมากตรงนี้ครับ เป็นไงมั่ง โอ้โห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  ไหวเปล่า ตรงนี้วิวสวยมากเลย ลึกไหมเนี่ย เราปล่อยตัวไปดิมันจะไปนู้นเปล่า
ไปไหล
สไลด์ไปเลยดิไปเลย โอ้ยน้ำแรงมากเลย ไปเลยไปเลย <laughs> ไหวไป ไปแล้ว โอ้โห วู้ วู้ โอ้
มันอ่างจากุชี่เลยว่ะ
แรงมาก เด็กน้อยแก้มแดงเลยดูสิ
เออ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 จะไปจะไปไหนจะไปไหนว่ายแล้วว่าย
โอ้โห
ว่ายน้ำเนี่ย
เด็กน้อยแก้มแดงเลยอ่ะ
จะไปเหรอจะไปเหรอ
ลุยเลยค่ะ
หนึ่งสองสามว้ายตุ้ม ยิ้มใหญ่เลย
สนุกไหม
ไปปะ อืมไป
ไปแล้วอ่ะอีกรอบนึง
เออเอาปะ
ดูปลาก็เต็มเลยเนี่ย
กระโดดนะ กระโดดแล้วนะหนึ่ง สอง ว้าวจุ๊บมาจะคุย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 ไปแล้วจุ่ม
ไม่อมนิ้วกันนะ
เจ็บขาไหมเนี่ยยืนถึงแล้วเนี่ยเขายืนถึง
อืมดูดูชอบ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 
ไอ้เฉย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  เออ
โอ้ มองไปไหนน่ะนู่น
ดึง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 
อาเจ้อยู่ตรงนู้นกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอาเจ้ก่อนอาเจ้อยู่ตรงนู้น
อ่ะยืนมันนี่
นี่ฟินแล้วเกินฮะฟินแล้วเกิน โน่นคุณปู่อยู่โน่นคุณปู่อยู่โน่นน้ำเชี่ยวมากเลยตรงนี้ น้ำแรงมากเลย เดี๋ยวพาไปดู น้ำตรงนี้หน่อยโหนี่ดู ดูความแรงของน้ำ น้ำแรงมากตรงนี้ จ้าเอ๋อังฟอง ไปไหนคะ อังฟองจะไปไหน
นี่ตรงนี้เป็นทราย น้องฟองต้องมาช่วยเอาสัตว์ตั้งนาน
ไปแล้ว นี่มาเล่นตรงตรงสันดอนทรายเหรอ
นี่นี่เป็นทรายอ่าเดินมานี่เดิน คนก่อนนะเดี๋ยวเราคน
อ้าวไปแล้วไอ้ฟี่
เดี๋ยวกลับไปตรงนู้นก่อนแป๊บนึง
ไปนะ กลับบ้านยังกลับแล้วนะ
ลงน้ำอีกเปล่า
กลับแล้ว
โอ้
กลับแล้วนะ
ผมเอาเขาเดินไว้ที่นี่ดิ
กลับแล้ว ไม่กลับ ไอบีบอกไม่กลับจะไปอีก จะไปอีกเหรอ อะไร
เพลินเลยสิเนี่ยชอบใหญ่เลย
อันหนึ่งสองลง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมมูฟแล้วครับ สถานที่ต่อไปก็เป็นร้านกาแฟ อ่าไปถึงแล้วไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ร้านคิชกูฏฟาร์มเนี่ย ไหน อ๋อเดี๋ยวไปดูในร้านก่อนโอ้สวย อ๋อ ร้านสวยมากเลยนะเนี่ยสีขาวใสเลย ตอนนี้เด็กหมดสภาพครับ หลังจากเล่นน้ำตก ตอนนี้กำลังสั่งกันแหลกลานครับ สั่งกันแหลกลาน ตอนนี้เครื่องดื่มที่สั่งไว้เรียงแถวกันมาเลยครับ นี่แค่ครึ่งเดียวนะครับเนี่ย โอ้สองเมนูนี้น่ากินมาก มอคค่ามิ้นท์ ไปเสิร์ฟเลยเสิร์ฟ อืม นี่ครับร้านนี้นอกจากจะมีของกินกับกาแฟแล้วยังมี ของฝากด้วยไซรัปเงาะ ที่เดียวในประเทศไทย แล้วก็มีอันนี้ครับนี่ คุกกี้กัญชาด้วย ไฮไลท์เลยมั้งเนี่ย ต้องลองต้องลอง นี่ครับ อาหารน่ากินมาก
ป๊าป๊ามันจะกินขนม
ได้ค่ะแซลมอนกะเพราแซลมอนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปเสิร์ฟคุณปู่ก่อนเดี๋ยวไปเสิร์ฟคุณปู่ก่อนอันนี้
นี่ไม่ใช่กะเพราสิ้นคิดนะครับ
อืม
โอ้โห
น่ากินมากเลย
กะเพราหรูอะ
ส่วนอันนี้เป็นเมนูสลัดครับนี่ สลัดของที่นี่เขาปลูกเองเลยนะเนี่ยเอ๊ะกินไหม เดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มสลัดข้างในนู่น
ก้านแดงนะครับเนี่ย
โอ้มาแล้วนี่ครับ เมนูหลักของเราเลยวันนี้ จัดเลยจัดเลยจัดเลย นี่คนนี้คนนี้มือฉมังมือฉมังเนี่ย สายพิซซ่าสายพิซซ่า
I can stand it all, make it go away. With you by my side. I can stand it all and make it go away. With you by my side. I can stand it all and make it go away. With you.